ไปทำไปไหนมา
หายไป หายไปไหนอะหายไปอยู่บ้านย้ายบ้านอยู่แถวร่มเกล้าเนี่ยครับใช่เป็น
อืม
area ที่ดีพอสมควร
อืม
ครับผมก็
คือยังอยู่ในกรุงเทพไม่ได้หายไปไหน
อยู่อยู่ อยู่ในกรุงเทพอะก็อาจจะมีช่วงก่อนหน้านี้ที่ที่อยู่เกาะบ้าง
อืม อืม
ใช่ครับก็อยู่เกาะหมากบ้างอะไรเงี้ยครับแล้วก็ระหว่างนี้ก็งานก็ก็มีบ้างแล้วก็พยายามจะเข็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรรายการใหม่อยู่พยายามทยอยถ่ายมาปีสองปีแล้ว
อืม ยังเป็นราย เป็นรายการประเภทไหนอะไรท่องเที่ยวเหมือนเดิม
ก็คงไม่หนีเรื่องอ่าคงไม่หนีเรื่องรายการท่องเที่ยวนะครับแต่ว่าก็จะเป็นรายการท่องเที่ยวที่ที่อาจจะแปลกแหวกแนวนิดนึงคือคือทุกอันที่เราทำเนี่ยมันจะต้องมีคอนคอนเซ็ปต์นิดนึงอันนี้ก็มีคอนเซ็ปต์อยู่
อืม อืมอืม
แต่ว่าคอนเซ็ปต์จะเป็นอะไรนั้นก็ต้องรอติดตามชมนะครับ
อืม
คาดว่าปีหน้าเนี่ยน่าจะได้ชมแล้วเพราะว่าเราพยายามเข็นมาสองปีแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม คือหายไปจาก
อันนี้เนี่ยอ่าส่วนมากจะเป็นต่างประเทศมากกว่าก็
อือหือ
ก็ผสมกันมีทั้งในในอาเซียนด้วยแล้วก็มีทั้งอ่า
อืม
ทั่วโลกมีทั้งยุโรปอเมริกาใต้อะไรเงี้ยก็มีมีมีครบหมดนะครับ
อืมคือหายไปแบบว่าจากวงเหมือนแบบว่าวงการหนังอะไรเงี้ยค่ะพี่อยู่ๆทำไมถึงแบบกลับมาเล่น
ครับผม อยู่อยู่อยู่ทำไมถึงกลับมาก็พอดีพี่เขาโยนโยนโยนบทมาให้
อืม อืม
แล้วก็เรารู้สึกว่าในในช่วงนั้นเราเราก็พร้อมที่จะลองอะไรใหม่ๆแล้วก็ไม่ได้เล่นมานานแล้วก็รู้สึกว่าบทมันท้าทาย
อ่าฮะ อืมอืม อืม
บวกกับด้วยความที่พอเราอ่านบทเสร็จแล้วมันสนุกดีเราอ่านเสร็จแล้วแบบเฮ้ยนี่จะไม่ให้หายใจเลยเหรออะไรเงี้ยเพราะว่ามันจะตื่นเต้นอยู่ตลอดเวลาโดยเพสของหนังอะไร
อืม อืมฮึ อืมอืม อือหือ ห่างไปกี่ปีพี่
ห่างมากี่ปีทั้งหมดทั้งมวลน่าจะสองสามปีนะ
อืมอืม
ใช่ใช่เพราะว่าหลังจากไอ้ไม่มีคำตอบจากปากเซอะไรเงี้ยครับสบายดีสองก็ก็เว้นไปเว้นไปช่วงหนึ่งก็กลับมาก็รู้สึกว่ามันมันมันถึงเวลาที่
อือหืออือหือ อืม อืม เหมือนกลับมาคราวนี้นี่จะอยู่ถาวรเลยไหมคะจะมีงานวงการให้เราได้เห็นกันอีกหรือเปล่า
ไม่ อ่าก็ คือไอ้ทำเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยผมอาจจะ
อืมไม่เอาอยู่แล้ว
ผมอาจจะทำไม่ค่อยได้คือตั้งแต่เข้าวงการมาก็ก็ไม่เคยทำอะไรที่มันจะแบบอะไรที่มันเยอะๆรับแน่นๆเนื้อเนื้อ
อืม อืมอืม เออ เหมือนสองปีสองปีทีเห็นพี่เรทีนึง
แค่แค่นี้พอแล้วค่ะแค่แค่นี้พอแล้วนานๆมาทีอะไรเงี้ยคือถ้าอีกสองปีแล้วก็ยังมีบทที่น่าสนใจเข้ามาอยู่ก็ก็ยินดีอะไรเงี้ยเพราะว่าก็ยังสนุกไปตรงนี้อยู่แต่ว่าถ้าเกิดมาแน่นๆโป๊ะๆเยอะๆอะไรมันอาจจะไม่ใช่สไตล์เรามากกว่าเราขอแบบนานๆทีดีกว่า
อืม อืมไม่ อืมอืม อือหือ เออไม่คิดถึงเหรอคะพี่แบบแฟนคลับหรือว่าคนต่างๆเรียกร้องหา
แฟนคลับทั้งหมดที่มีอยู่หนึ่งสอง
<laughs> เยอะอยู่เยอะอยู่
สี่คน สี่ประมาณสี่คนสี่คนแล้วเออใช่ก็ก็ก็
ติดตามไหมสี่คนเนี้ย
สี่สี่คนนี้ติดตามมาก
โอ้
น่าจะอยู่แถวนี้แต่ ใช่แฟนคลับเราก็กลายเป็นอีกอีกรุ่นหนึ่งอะไรเงี้ยครับก็ก็ก็มีบ้างเพราะว่าเพิ่งเล่นแบบ อินสตาแกรม อะไรเงี้ยบางคนก็แบบว่าหายไปไหนอะไรเงี้ยใช่ใช่เพิ่งมีเหมือนกันก็เข้าไปตามได้นะครับชื่ออะไรจำไม่ได้
อืมเออมีแล้วเหรอ
ชื่อมันจำยากมากเหมือนมันต้องใส่แบบ เราก็พยายามจะถ่ายรูปกับแบบนะคนที่มี follower เยอะๆอะไรเงี้ย
อืมอืม
มีใครมี follower เยอะๆบ้างแถวนี้ต้องไปถ่ายใช่ไหมเผื่อเขาจะได้แบบเออตามเราเราจะทำยอดให้ถึงแสนให้ได้แล้วเราจะเลี้ยงขอบคุณ
เออจริงป่ะพี่จริงป่ะ
ใช่ เลี้ยงขอบคุณแล้วก็เอาแฟนคลับมา
เดี๋ยวหนูไป follow เลยนะ เออ
ใช่แล้วครับ
อืมเหมือนก็แบบว่าเริ่มมี
ครับ
social network อะไรมากขึ้นแล้ว
มีบ้างมีบ้างใช่ใน Facebook ก็มีเหมือนกันนะครับ
อืมอืม
Roaming Laymax สำหรับคนที่ชอบแบบว่ารายการแบบท่องเที่ยวเก่าๆของเราอะไรเงี้ยก็ก็มีอยู่แต่ก็เป็นเป็นกลุ่มก้อนเล็กๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็เพิ่งจะมาเล่นแบบ
อืม อืมอืม
Instagram เราไม่รู้ว่าทุกคนมี Instagram ตั้งนานแล้วนะเราก็ยังตกใจกันอยู่ว่าคนจะถ่ายแล้วอ่ะใหม่เยอะแยะอะไรเงี้ยใช่เราก็พยายามให้ถึงล้านให้ได้ภายในแบบเจ็ดปีอะไรเงี้ยก็น่าจะได้ครับ
ในในส่วนของรายการท่องเที่ยวของพี่เลนี้เป็นบริษัทของพี่เลทำเองเลย
ใช่ใช่ใช่
ยังเป็นเหมือนเดิมคอนเซ็ปต์เหมือนเดิมไหมอะพี่
แล้ว คอนเซ็ปต์ไม่เหมือนเดิมครับ
อืมมีอะไรแตกต่างไปจากเดิมไหมอะ
ใช่ อ่าแตกแตกต่างก็เยอะอยู่เหมือนกัน
อืมอืม
มากอยู่เหมือนกันคือทุกอันที่เราพยายามปั้นพยายามทำมันก็จะมีคอนเซ็ปต์ที่ชัดเจนแต่อย่าอย่าเพิ่งบอกเลยว่าคอนเซ็ปต์มันคืออะไร
อือหืออือหือ อืม อือหือ
แต่ว่าคอนเซ็ปต์มันค่อนข้างจะแข็งแรงของมันอยู่แล้วก็อ่ามันน่าจะทุกคนน่าจะชอบ
อืม อือหือ
ด้วยวันที่มันได้ออกออกอากาศอะไรเงี้ย
อืม
เราหวังว่าน่าจะวันหยุดนักขัตฤกษ์นะใช่ใครมีเวลาไหมครับสามห้าเจ็ดเก้าช่องสิบเอ็ดเอ่อช่องแปด ยู บีซี
เออเอาเอามามา
เนี่ย
เอามา
ได้ครับ
ได้ได้ช่องลงไหมยัง
โอเค
อะไรนะครับเกือบแล้วฮะเกือบแล้วครับสสนุกดีกับการแบบพยายามเข้าไปหา airtime
อืมเหมือนทำเองทุกอย่างเลยหาเอง
เพลินเพลินดี
ทำทุก
อ่า
โฆษณาเอง
หน้าที่เลยป่ะคะ
เป็นเป็นพิธีกรเองแต่ว่าเราก็มีเราก็มีทีมงานที่ดูแลเรื่องเรื่องผลิตอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า
อืมอืม
ก็ใกล้คลอดแล้วฮะใกล้ใกล้มากๆแล้วเราก็ดีใจมากๆเราจะได้ไปถ่ายรายการอื่น
เออเออพี่เล
แต่ว่านะตอนนี้ยังไม่ได้สถานสถาน
<laughs> ยังยังยังไม่ได้ยังไม่
พี่เลคะถามนิดนึงว่าเพื่อนเพื่อนในวงการของเราอย่างเพื่อนสนิทเราพี่คริสเออนั่นน่ะ
ครับ แต่งงานกันไปหมดแล้วใช่ไหม แล้วไม่คิดจะแต่งบ้างเหรอ
เออใช่
อ่าก็ก็คิดบ้างนะฮะก็ยังก็ยังคุยคุยกันอยู่อะไรเงี้ย
เออ เมื่อไหร่นะพี่
อ๋อรอปีมังกร
มังกรปีนี้
อ๋อมังกรปีนี้
ก็คือปีนี้เลย
นี่อีกสิบสองปี
ก็คือกะว่าจะปีนี้เลยใช่ไหม
โอ้ตอนนั้นสี่สิบกว่าแล้วนะไม่ก็ปล่อยให้เพื่อนๆไปก่อน
แล้วมีมี
ครับ
plan ไหมคะมีวางแผนไว้ไหมเออว่าใกล้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่มี plan ที่ที่ชัดเจนครับผมว่าเวลานั้นพอมาถึงมันก็ก็ก็น่าจะน่าจะถึงเวลาแล้วอะไรเงี้ย
อืม อืม
ฝ่ายหญิงไม่ถามบ้างเหรอคะไม่เร่ง
แต่เราก็จะอาจจะ อะไรนะครับ
ฝ่ายหญิงไม่เร่งไม่ถาม
ฝ่ายหญิงเคยถามช่วงแรกๆคือเราคบกันมาห้าหกปีแล้ว
อืม
คือแบบว่ามันอยู่กันตรงเนี้ย
เลิกถามแล้ว
เลิกเลิกถามแล้วพอแล้วคือไม่ไม่แต่งแล้วคือคือก็อยู่กันอย่างเงี้ยแหละเอออยู่อย่างเงี้ยเราก็ happy ดีอะไรเงี้ยเออ
อืม
ก็ก็ไม่
พี่ไม่กลัวแบบ
ทางทางทางผู้ใหญ่โอเคครับก็ไม่ใช่
อืม
อายุยี่สิบต้นๆอะไรเงี้ยมันก็
เออไม่กลัวว่า
มันก็สามสิบกว่าแล้วครับ
ไม่กลัวว่ามีลูกจะไม่ทันใช้หรออะไรอย่างงี้
อันนี้อันนี้กลัวเหมือนกันเพราะบางทีเราก็พยายามจะคิดอยู่เหมือนกันว่าแบบว่าเฮ้ยปีนี้เราอายุเท่านี้เท่านี้นะ
เออ เออ
แล้วถ้าเกิดกว่าน้องเขาจะเข้ามหาลัย แล้วจะยังเดินได้อยู่วะอะไรเงี้ยมันก็บางทีมันก็กดดันเล็กน้อยอะไรเงี้ยแล้วยิ่งเพื่อนๆที่อยู่ใน
อืม อืม
Facebook หรืออะไรเงี้ยเฮ้ยลูกมาอีกแล้ว
มีหมดแล้วว่า
ลูกมาอีกมันก็
อืม
มันก็ยิ่งไอ้นี่กดกดดันเข้าไปอีก
ได้สอบ ใช่ได้สอบถามเองว่าพี่คิดแต่งงานแล้วเป็นไงบ้างอะไรเงี้ย
โอ๊ยไม่ได้สอบถามเลยครับแต่ว่าเห็นหน้าเขารู้สึกว่าเขา
เออ
happy ดีช่วงนี้แฮป happy มากๆแล้วก็ดีแล้วครับคือรู้สึกว่าเหมาะกันมากๆแล้วก็เขาก็เอออยู่กันแล้วเขามีความสุขแล้วเราก็อิจฉาเล็กน้อย
เออเขา happy อืม เออ เห็นเขา happy อย่างนี้เมื่อไหร่ล่ะพี่ของพี่เมื่อไหร่
ของของพี่เหรอเมื่อเมื่อไหร่ฮะ
เออ
happy ดีอยู่แต่ยังไม่ไม่
หรือว่า
เราไม่ชอบอะไรแบบพิธีเยอะเออใช่เพราะว่าถ้าเกิดเราแต่งเนี่ยเพราะเราต้องจองสถานที่ที่มันแบบค่อนข้าง
อ๋อ อืม อะไร
อิมแพคอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย
แต่ว่าเป็นห้องน้ำก็แล้วเจ็ดคน
โอเค โอเคค่ะพี่เล